สวัสดีครับมื้อนี้พ่อโจมันขอก็มีเมนูมาฝากมาตอนคือเก่าพี่น้องมามามา ไปต้มปลากดแกงโอ้บ่แม่นแกงปลากดพี่น้องแกงปลากดใส่อัน แหมน้ำไม่ส้มโอ้ยสุดยอดเลย มื้อมื้อนั้น ต้มเนาะมื้อนี้แกงพี่น้องโอ้เฮียเฮียอะจึงอะจึงอะจึงโอ้โห โอ้ย สดกันฮ้อนใส่น้ำไม่ส้มบาดนี้ นะพี่น้องนี่แซ่บเลยแซ่บๆเลยครับ อืม หมุนไปทางนี้เนาะจะสิเห็นครับ อืม นี่ ขาดบ่ได้ละคือเก่าดิพี่น้องนี่ข้าวเหนียว มามามาครับแซ่บๆเลย แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มก็สุดยอดแหละ หน่อไม้ส้มนี่ส่วนมากก็แกงใส่ไก่เนาะแกงใส่ไก่บ้านเนาะครับแซ่บแต่ว่าอันนี้แกงใส่ถ้าแม่นปลานี่ก็คิดว่าเป็นปลากดนี่ล่ะเนาะครับเนาะ โอ้ยนะครับ นี่พี่น้องบ่กล้ากินเป็นโตดอกมันอัน ย่านก้างพี่น้องย่านก้างฮะ เบิ่งชิมเบิ่ง แกงหน่อไม้ส้มก็สุดยอดอะม่อนคอดีปานหยังอีสานบ้านเฮานะครับ อืม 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 อืมฮ้อนเลยอายฮ้อนเลย ป่นปลากระป๋องใส่กันผมกัน อืม โคตรเหงา ต้องระวังก้างพี่น้อง กินปลาระวังก้าง นี่มันขนาดเลยครับ ส่วนห่อนแซ่บปะเนาะ หน่อไม้ส้มอันนี้เป็นหน่อไม้ส้มไผ่กิมจูเพิ่นว่ากิมจูหรือกิมจุงนี่แหละครับ จะอ่อน สะดวกสบายนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นโรงงานเลยนะครับ เฮ็ดใส่ขวดพลาสติกน้อยๆแล้วก็ ซีลอย่างดีสะอาดนะครับ แซ่บ อื้อหือ กินน้ำส้มมันเป็นแต่เช้านี่ม่อนคอดีปานหยังล่ะ ถ้าเป็นหน่อไม้ส้มก็สิหน่อไม้หน่อไม้ส้มไผ่หวานนะครับ ไผ่อิหยังล่ะ ไผ่ไผ่ตงบ่น้อพี่น้องไผ่ตงแหน่กับไผ่ แถวๆอยู่อั่นน้ำห้วยน้ำหองนะ นี่มันหยังน้อ ไผ่ป่า ไผ่หวานนี่ก็จะอ่อนนะครับเพราะว่าเป็น เป็นหน่อใหญ่ ต้องระวังก้างครับ อืมซดร้อนแซ่บปานหยังเด้อ อืม อืม ปลากดก็มันดีเนาะมันใส่กันเลยบัด กินกับแจ่วปลากระป๋องบัดนี้เข้ากันไปหยังนี่พี่น้อง อืม อื้อหือ มันมันเลยครับ ถ้าเป็นลาบปลากดต้องเป็นปลาตัวใหญ่นะครับ ตัวน้อยมาแกงมา ต้ม อืม อย่างสำหรับพวกแกงปลานะครับ พวกแกงพวกเป็ดพวกเมนูปลานี่ต้องกินร้อนๆนะครับ มันจะบ่คาวนะครับ ต้องกินร้อนถ้ากินพอแล้ว อืมพี่น้อง ในบ้านเลยหนึ่งก็แซ่บนะครับปลากดนี่ อืม แกงใส่ผักสะแงงครับหอมๆเลยพี่น้อง อืม อืมมันก็อยากนำ อืม ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่โจมันก็ก็มีเมนูนะครับ เป็น แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มนะครับส้มปลาร้อยใส่กันกับผักกะแยงนะครับกับแจ่วปลากระป๋องข้าวเหนียวนะครับมื้อนี้ก็เป็นเมนูแซ่บๆนะครับ อาหารถูกปากของใครหลายคนเนาะบางคน มันก็มักแกงหน่อไม้ส้มแหน่ซุปแหน่นะครับได้เฮ็ดได้หลายอย่างหน่อไม้นี่ครับเนาะนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามพ่อโจบ้านโนนค้อครับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ กินต่อกันบัดนี้พี่น้อง